ไม่น่านะเขาขยายมาข้างนอก ฮะ
ผมไม่เห็นร้านอยู่
อยากกินมะม่วง
ใจเย็นๆนะคะถามได้ครับ
นี่ซูชิเหรอเนี่ยน้ำปรุงชอบอันนี้
ห่อละ20เลยจ้า
สาหร่าย เป็นไฟ
ราดซอสหรือไม่ราดครับ
เฟรนช์ฟราย
เป็นไฟไหม
เนี่ยเพราะข้าวห่อสาหร่ายที่เขาแยกกันอ่ะชอบมากเลย อยากได้ข้าวห่อสาหร่าย หิว
เอาไหม
เขาอยากถือรถมันอยู่ในนั้นอ่ะ
เอารถนี่
ให้พ่อแกะให้อ่ะ
อันนี้
เออ
เดี๋ยวไป
โทษค่ะ เนี่ยมันมีคันเล็กอยู่ข้างในนะ
ไปลูกทางโน้นไปทางโน้น ไม่ไหวแล้วแหละ
ฮะ
เดียวไม่น่าจะไหว
นั่นแหละบอกว่าแกะคันเล็กออกมาให้เขา พ่อจะซื้อน้ำอะไรแตงโมเหรอ เอาน้ำแตงโมนะ เอาน้ำมะพร้าว
แก้วละเท่าไหร่ครับ เอา2แก้วคนละครึ่งเลยแม่